ด้านล่างตัวนี้จะต้องเป็นนี้นะคะ นี่จะต้องเป็นปูน เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบ้านดินด้านล่างเราจะต้องเป็นปูนนะคะ ให้หนาเข้าไว้ หนาไว้จะดีมากเลยค่ะทำครั้งเดียว อย่าทำแบบสั้นๆเตี้ยๆ เพราะว่าผลโทษของมันจะมีเยอะ คือผลในอนาคตอาจจะเป็นปลวกเป็นอะไรเรามองไม่เห็น เนี่ยบ้านดินหลังแรกอันนู้นนะคะ บ้านดินหลังนั้นนะ หลังตัวนั้นนะก็คือเราทำเตี้ยไปหน่อยก็เทคานคนเดียวอะไรคนเดียวค่ะ เกือบตายครั้งแรก <laughs> มันก็เลยแบบเตี้ยหน่อยค่ะแบบความอึดของเราตอนนั้นเรามันมีแค่นั้น แต่อันเนี้ยค่ะ เราตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะคะ เราใช้ใช้บล็อกเลย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อิฐอิฐบล็อกอะเอามาวางเลย แล้วก็เราก็ฉาบด้วยปูนกาว ปูนที่สำเร็จอะที่เราไม่ต้องมาผสมทรายผสมหินให้มันเหนื่อยใช่ไหมคะ เราปาดเลย แล้วเราก็ทาสีจบเลย คือง่ายมาก คือเราทำนะคะ เราต่อยอดคำพูดของพ่อโจรบอกว่า ชีวิตง่ายๆทำให้ยากทำไมใช่ไหมอาจารย์เซ็นไปในหนังสือเลยอะเซ็นไปในหนังสือให้เพราะเรามีหนังสือของอาจารย์ทุกเล่มเพื่อเป็นคนชอบอะไรแล้วจะศึกษาแบบเต็มที่เลย คือตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนยันเช้าเนี่ยศึกษาของอาจารย์อย่างละเอียดเลย แล้วเอาเอาคำพูดของอาจารย์มาต่อยอดแล้วคิด เราอย่าแค่ว่าเออชีวิตง่ายๆทำให้ยากทำไมอ่ะแล้วคิดแค่นี้จบไม่ใช่นะคะ แต่ของเราของก๋าของดอกไม้นะคะ ก็คือจะเจาะลึกเข้าไปอะคำเนี้ย ชีวิตง่าย ๆทำให้ยากทำไมแล้วว่าเฮ้ย เราทำอย่างเงี้ยเราต้องมาทำมาทำแบบทำบล็อกอะไรให้มันยุ่งยากทำไมมาทำให้มันแบบ คือมันเยอะเกินไปอะค่ะในชีวิตเนาะคนเราตอนนี้หลังๆ มันเป็นเทคโนโลยีทำอะไรต้องง่าย นี่เอาก้อนบล็อกมาวางเลย บล็อกอะอันละอันละห้าบาทหกบาทวางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉาบปูนสำเร็จเลยบางๆ ใช้เกียงเล็กๆปาดไปสวยไม่สวยช่างมันเพราะมันเป็นหลังแรกของเรา มันคือการเรียนรู้ เสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราทำมาวางเลย ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ จริงๆแล้วมันจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยตรงนี้เยอะแยะมากมายเลย เนี่ยค่ะอันนี้มันง่าย